สวัสดีค่ะ ครูเพอลลี่มาแล้วนะคะ มาเจอกันยามดึกอีกแล้วนะครับท่าน มาฟังเพลงใหม่ของแม่ครูสิตากัน เพราะมากๆเลยอะทุกคนนะคะ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยกับคอร์สนี้นะคะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยอะกับคอร์สนี้กับวันนี้ด้วยกับ day นี้ด้วยนะคะ เหมาะมากๆเลย มีใครได้ฟังมั่งแล้วไปบ้างแล้ว ใครยังไม่ได้ฟังต้องรีบไปฟังนะจ๊ะเพราะเป็นการโปรแกรมจิตที่โคตรยอดเยี่ยมเลย มันเป็นการโปรแกรมจิตที่โคตรยอดเยี่ยมเลยนะคะเพลงใหม่ของแม่ครูสิตาใครยังไม่ได้ฟังไปหาฟังด่วนๆเลยนะจ๊ะ นะคะยินดีต้อนรับมหาเศรษฐีทุกท่านจ้า เพลงนี้ค่อนข้างยาวอยู่นะ ชื่อเพลงจักรวาลแห่งความเหลือเฟือนะคะทุกคนค่ะคุณสามารถที่จะไปเซิร์ชหาดูได้เลยนะ
ตัวฉันคือสิ่งมหัศจรรย์ ตัวฉัน คือความยิ่งใหญ่ เงินทองทรัพย์สมบัติฉันมีมากมาย
เป็นไงล่ะเพราะไหม
มีกิน
นะคะทุกคน
มีใช้ไปชั่วลูกหลาน
วันนี้นะคะมาเจอครูเพลลี่อีกแล้วมหากาพย์21วันเลเวล 2โปรแกรมจิตทะลุความรวยนะคะ
ตัวฉันคือ
วันนี้ Day 19 แล้วนะคะใกล้จะจบลงแล้วด้วยนะใครได้ผลลัพธ์อะไรเขียนมาคุยกันได้นะคะ
ความอุดมสม บู รณ์ ฉันมีเงิน เพิ่มพูนตลอดกาล
การขอบคุณเพื่อสร้างอนาคต
รวยด้วยทรัพย์ สมบัติมหาศาล เงินฉันเบ่งบานทุกเวลา
ฟังแล้วขนลุกมากอะเพลงนี้
การเงินฉันมีอิสระ เสรี ทุกสิ่งที่ฉันทำล้วนนำพา ความมั่งคั่ง เหลือเฟือดังปรารถนา ฉันคือมูลค่าที่ยิ่งใหญ่
เพราะไหมล่ะคะทุกคน
ตัวฉันมี เงิน ใช้ไม่พร่อง
เหมาะมากๆเลยนะกับเดย์นี้นะคะ
ฉันมีเงิน
ครูบลีตื่นเต้นมากสวัสดีพี่ครูดงรักค่ะ
และทองจนเหลือใช้
ครูบลีตื่นเต้นมากเลยวันนี้นะไม่รู้ทำไมตื่นเต้นจริงๆ
การแบ่งปัน ของฉันคือการให้ ฉันจึงได้
วันนี้ออเดอร์มารัวๆนะคะ
การให้คืนกลับมา ทุกความสามารถของตัวฉัน
เพลงเพราะมากเลยอ่ะ ฝรั่งเศสชัดเจนค่ะ
เสกสร้างสวรรค์ ได้ทุกเวลา
ครูเบลลี่หัวฟู
เพราะฉันเป็น สิ่งของที่ล้ำค่า
วันนี้นะคะสำคัญมากๆนะคะวันนี้
เพราะฉันคือ
Day 19 โคตรโคตรของโคตรสำคัญมากๆเลยนะ
นางฟ้าแห่งการเงิน
ถ้าคุณจะใช้กฎแรงดูดกฎจักรวาลให้ได้ผลนะคะคุณจะพลาด Day นี้ไปไม่ได้เลยนะจ๊ะ
ฉันปั้น
เสียงชัด
ฉันเสก
นะอยู่นะคะพี่ครูดงรัก
ไขว่คว้า
โอเคนะคะ
ทุกอย่างมา
วันนี้ตื่นเต้น
โดยไม่ขัดเขิ
ตื่นเต้นทั้งวันเลยวันนี้
น
นะคะทุกคนเพลงนี้อาจจะยาวสักนิดนึงเดี๋ยวทุกคนไปหาฟังกันได้เลยนะคะใน
ฉัน ใหม่แห่งการเงิน
YouTube นะ เพลงนี้จะเหมาะมากๆเลยกับการโปรแกรมจิตซึ่งจะเหมาะ Day นี้ด้วยนะคะ
คน
Day 19 คือการ
ที่เดินไม่หลงทาง
ขอบคุณเพื่อสร้างอนาคตนะคะ
คือคนที่
ไปหาฟังกันได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะทุกคน <laughs> ครูเปลลี่จะไม่ลีลานะวันนี้จะเริ่มเลยนะคะ แน่นอนที่สุดแหละ นะเดี๋ยวก็มีคนมาตามย้อนอยู่แล้วนะคะครูเปลลี่มาดูโอ้โหแต่ละคนย้อนเยอะแยะมากมายเลย แต่ละคนมาตามย้อนกันเพียบเลยนะคะ แต่ละคนนะมาตามย้อนกันเยอะมากเลย ได้ผลลัพธ์กันเพียบเลย <laughs> ตื่นเต้นกับผลลัพธ์ใหม่ตื่นเต้นมากค่ะครูวันนี้แบบ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนะ <laughs> ตื่นเต้น นะคะทุกคน โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะซึ่งครูพลีตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้ หัวข้อนี้แน่นอนที่สุดละบางทีครูอาจจะพูดไปหลายๆวันก็มีการพูดไปบ้างแล้วนะคะแต่วันนี้มันเจาะลึกเจาะลึกมากๆสำคัญมากๆสำหรับคนที่อยากจะ คุณอยากจะสำเร็จในชีวิตน่ะนะคะ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จในชีวิตคุณจะขาดหัวข้อนี้ไปไม่ได้เลยนะคะ โอเคนะคะทุกคนค่ะ แม้มีทั้งคนที่สนับสนุนและแม้จะไม่มีใครที่สนับสนุนเราเลยนะคะ แต่เรายังมีตัวเรานะคะครูพลี่เริ่มเลยนะคะ เนาะครูพลี่เองมาจากคนบ้านนอกคอกนานี่แหละนะคะ แต่เราไม่เคยย่อท้อกับชีวิตเราไม่เคยยอมจำนนกับชีวิตนะคะดังนั้นคือเราบอกกับตัวเองว่าเราเรียนรู้และเราพัฒนาได้เราอยากจะมีชีวิตแบบไหนเราก็แค่เอาตัวเองไปเรียนรู้เอาตัวเองเข้าสนามแม่เหล็กนะคะ ถึงแม้วันนี้คุณจะไม่มีใครสนับสนุนหรือคุณจะคิดว่าคุณแบบ ฉันก็มีคนพอที่จะมีคนสนับสนุนหรือคุณจะคิดว่า ฉันไม่มีใครสนับสนุนฉันเลยนะคะ แล้วคุณก็จะเอาแต่รอคนมาสนับสนุน หรือ ใดๆก็แล้วแต่ สวัสดี พี่โค้ดเปรี้ยวประภาดาค่ะ โอ้โหวันนี้มหาเศรษฐีมาเพียบเลยนะคะ แม้วันนี้คุณจะไม่มีใครสนับสนุน แต่คุณยังมีคนคนหนึ่งที่สนับสนุนคุณอยู่ตลอดเวลานั่นคือตัวของคุณเองนะคะนั่นคือตัวของคุณเองนั่นแหละที่สนับสนุนคุณนะคะ เพราะอะไรเพราะเราเกิดมาเราก็เกิดมาคนเดียวอยู่แล้วเราชนะมาตั้งแต่เกิดแล้วเราชนะสเปิร์มเยอะแยะมากมายมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะดังนั้นคือเราคือคนชนะเราคือคนสำเร็จได้ถ้าใจเราอนุญาตนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะแชร์รัวๆนะคะ ถ้าใจเราอนุญาตเราสำเร็จได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ วันนี้สิ่งที่สำคัญมากๆถ้าเราต้องการที่จะสำเร็จ เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นและมันเป็นวิธีการที่โคตรสำคัญมากๆนั่นคือตัวคุณค่ะเราวันนี้หลายๆคนอาจจะแบบ ทำงานมาเยอะแยะมากมายนะทำได้นะ 20-30 ปีทำงานหนักแค่ไหนทำได้นะคะ แต่ไม่มีการไม่เคยที่จะมาสำนึกรู้คุณร่างกายตัวเองไม่เคยขอบคุณตัวเองเลย ไม่ได้รู้จักเลยด้วยซ้ำก็ใช้งานมันไป ใช้งานเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่มีการสำนึกรู้คุณเลยเขาทำงานให้เราตลอดเซลล์ทุกเซลล์ทุกสรรพสิ่งในร่างกายของเราวันนี้ถ้าคุณอยากที่จะสำเร็จในชีวิตเราจะต้องรู้ข้อนี้ค่ะ คุณจะต้องลุกขึ้นมาขอบคุณตัวเอง ร่างกายของเราทั้ง32ครบทั้ง32ตาหูจมูกปากลิ้นกายใจ ใช่ค่ะ ตาหูจมูกปากลิ้นกายใจทุกสรรพสิ่งในเรือนร่างในร่างกายของเรา วันนี้หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นความสำคัญฉันก็ใช้งานมันไปงั้นแหละ นะคะทั้งๆที่เขาทำงานเพื่อเรามาโดยตลอดเลยแต่เราไม่มีการสำนึกรู้คุณเขาเลยเรามองข้ามเขาไปตลอดเลย ซึ่งเขาถ้าไม่มีเขาถ้าไม่มีร่างกายของเราที่คอยให้เรา มีชีวิตอยู่ต่อ เราจะมีเรี่ยวมีแรงที่จะลุกไปทำอะไรไหมอย่างอื่นๆอย่าง สิ่งต่างๆได้หรือไม่นะคะ ดังนั้นคือลุกขึ้นมาขอบคุณตัวเราเอง ขอบคุณและให้พลังตัวเราใส่ค่าพลังงานเข้าไป ขอบคุณนะร่างกายของฉันทั้ง32ขอบคุณที่อยู่กับฉันมาโดยตลอด ขอบคุณที่เธอ ทำงานเพื่อฉันมาโดยตลอดขอบคุณนะดวงตาคู่สวยของฉันขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะของฉันขอบคุณไม่ใช่ขอบคุณแต่ปากนะคะทุกคนค่ะขอบคุณคุณจะต้องขอบคุณการขอบคุณที่มันจะเห็นผลที่สุด คุณจะต้องขอบคุณให้ลึกซึ้งลึกซึ้งไปถึงแก่น ไปถึงหัวใจของคุณนะคะ ขอบคุณให้ลึกซึ้งขอบคุณจนคุณร้องไห้นะคะครูพลี่เองนะ คือเราก็ตื่นเต้นมากๆที่เราอะ เมื่อก่อนเราเองก็ไม่ได้สำนึกรู้คุณร่างกายหรอกแต่พอเรามาได้เรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลกับแม่ครูสิตานะคะเราถึงรู้ว่าอ๋อการขอบคุณนี่มันโคตรสำคัญมากๆเพราะครูเพอรี่เองนะ เราเรียนมานะคะเราขอบคุณตามครูอย่างเงี้ย พอเราเข้าถึงจิตวิญญาณของเราพอเราเข้าถึงจิตใต้สำนึกของเราพอเราขอบคุณ แบบซาบซึ้งสำนึกรู้คุณจริงๆไม่ใช่ขอบคุณแต่ปากเป็นนกแก้วนกขุนทองนะคะ ขอบคุณไปเลยนะคะ ขอบคุณจนคุณน้ำตาไหลร้องไห้นั่นคือการสำนึกรู้คุณที่แท้จริงนะคะใช่ค่ะสำคัญมากๆนั่นคือการสำนึกรู้คุณที่แท้จริงถ้าคุณขอบคุณแค่ว่าผ่านๆมันจะไม่ได้ลึกซึ้งมันจะไม่ได้อะไรอ่ะมันจะไม่ได้เราไม่ได้ลึกซึ้งไปถึงหัวใจของเราเราไม่ได้สำนึกรู้คุณที่แท้จริงอ่ะเราขอบคุณแค่เป็นนกแก้วนกขุนทองอันนั้นไม่เห็นผลนะคะ ถ้าคุณอยากจะสำนึกรู้คุณให้เห็นผลคุณต้องขอบคุณให้ลึกซึ้งไปเลยนะคะ ขอบคุณและให้ค่าพลังงานกับเขาเพิ่มพลังให้กับเขาขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะของฉันนะที่จดจำแต่เรื่องราวดีๆคิดถึงแต่สิ่งดีๆสิ่งดีๆเราไม่เก็บสิ่งที่ไม่ดีเราไม่เก็บอยู่แล้วเราจะเก็บแต่สิ่งที่ดีๆขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะของฉันขอบคุณดวงตาของฉันขอบคุณใบหน้าของฉันขอบคุณจมูกขอบคุณปากของฉันขอบคุณคอขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณและให้ค่าพลังงาน กับเขานะคะ เพราะถ้าแม้ว่าเรานั้นนะคะ ถ้าเราอยากที่จะเป็นคนสำเร็จสิ่งหนึ่ง ที่มันสำคัญมากๆคือคุณจะต้องมีสีซื่อสัตย์ด้วยข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ ซึ่งครูเพอร์รี่เองเป็นคนนั้นเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่โคตรซื่อสัตย์นะคะสี่ซื่อสัตย์คือซื่อสัตย์อะไรซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองซื่อสัตย์ต่อตัวคุณเองว่าคุณพูดอะไรเอาไว้แล้วคุณได้ทำตามคำพูดของคุณหรือเปล่า คุณบอกว่าคุณขอบคุณนะคุณจะให้รางวัลกับเขานะหรือใดๆก็แล้วแต่แล้วคุณได้ทำตามหรือเปล่านะคะ นั่นคือสี่ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์กับตัวคุณเองซื่อสัตย์กับเพื่อน ซื่อสัตย์กับโลกใบนี้ซื่อสัตย์กับต่อประเทศชาตินะคะเมื่อเรามีสี่ซื่อสัตย์นะคะ การที่เราเป็นคนดีนั่นก็คือการที่เราเป็น ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้วไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใดไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนๆความสำเร็จมันมาได้แน่นอนโคตรง่ายโคตรสบายนะคะวันนี้ความซื่อสัตย์กับความจริงใจโคตรสำคัญมากๆวันนี้ลองมาถามตัวคุณเองว่าแม้กระทั่งตัวคุณเองคุณซื่อสัตย์กับตัวคุณหรือเปล่า และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณซื่อสัตย์กับเพื่อนหรือเปล่านะคะต่อคนรอบข้างซื่อสัตย์ต่อเพื่อนนะคะ ความซื่อสัตย์ความจริงใจมันคืออะไรมันบ่งบอกไปถึงจิตไปถึงนิสัยไปถึงสันดานของคนคนนั้นนะคะ คนที่จะน่าคบก็จะต้องมีความซื่อสัตย์และมีความจริงใจเช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้าคนคนนั้นไม่ได้มีความจริงใจใดๆเลยไม่ได้มีความซื่อสัตย์ใดๆเลย คนคนนั้นก็ ถ้ามีแต่ความซื่อสัตย์ความจริงใจแต่ปากซื่อสัตย์แต่ต่อหน้า และลับหลังไม่ได้ซื่อสัตย์คนคนนั้นก็จะไม่ได้ยั่งยืนอยู่แล้วนะคะเขาจะไม่ได้มีเพื่อนที่ยั่งยืนเขาจะไม่ได้เพื่อนที่มีไม่ได้มีเพื่อนที่มีความจริงใจเขาจะไม่ได้รับกลับมาเพราะคลื่นอะไรที่เราส่งไปเราจะได้แบบนั้นอยู่แล้วนะคะดังนั้นคือการที่เราซื่อสัตย์ต่อตัวเองและซื่อสัตย์ต่อคนรอบข้างเนี่ยสำคัญมากๆต่อคุณสมบัติของการเป็นคนนะคะ ครูพลีนะคะชัดเจนนะจ๊ะถ้าใครฟังไม่ได้ก็ออกไปได้นะคะแต่ว่าถ้าใครฟังได้ก็บอกได้เลยว่า โคตรสำเร็จพุ่งทะยานเลยเพราะครูพลีให้จากหัวใจนะคะให้จากหัวใจให้จากสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราพบเจอมาด้วยนะคะ วันนี้อยากจะสำเร็จหยุดโมโหหยุดนินทาหยุด ทุกสรรพสิ่งเพราะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ การที่เราโมโห หรือเรามีอารมณ์แบบไหนก็คือตัวเราเองเป็นคนสั่ง คือตัวเราทั้งนั้นเลยที่เป็นคนสั่งให้โมโหให้เพื่อนหรือว่าให้โมโหให้สามีหรือว่าให้หงุดหงิดกับใครที่ไม่ได้ดั่งใจ ก็คือตัวเราเองถ้าเราโมโหก็เท่ากับว่าเราแช่งตัวเราเองเพราะเราไม่ได้สำนึกรู้คุณตัวเราเองเลยเพราะมันมีคลื่นพลังงานลบๆนั่นคือคลื่นที่เราไม่ได้ปัดคลื่นที่ร่างกายของเราไม่ได้ปรารถนาและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ามา ถ้าคุณส่งคลื่นแบบไหนคุณก็จะได้รับแบบนั้นนะคะ ดังนั้นคือสำคัญมากๆวันนี้อยากจะสำเร็จหยุดนินทาหยุดโกรธหยุดโมโหหยุดใส่ร้ายใคร นะคะ เพราะเหนือสิ่งอื่นใดการที่เราเป็นคนดีแน่นอนที่สุดว่า คุณจะมีเพื่อนที่ยั่งยืนคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดีที่ยั่งยืนที่เขาให้ใจคุณได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคนคะ ดังนั้นคือสิ่งที่มันสำคัญมากๆคุณจะต้องขอบคุณตัวเองอย่างซาบซึ้งต่อมาขยายการขอบคุณออกไปค่ะขอบคุณห้องนอนของเราขอบคุณเตียงนอนขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณห้องน้ำ ขอบคุณนะเตียงนอนของฉันเตียงนอนนุ่มๆของฉันที่ให้ฉันได้นอนหลับอย่างสบายขอบคุณห้องห้องนี้นะ ที่จะส่งฉันไปสู่บ้านเดี่ยวหลังใหม่ ขอบคุณผ้าห่มที่ทำให้ฉันอบอุ่นนะ ขอบคุณห้องน้ำขอบคุณพัดลมขอบคุณแอร์ขอบคุณหน้าต่าง ขอบคุณห้องน้ำห้องนอนขอบคุณกับทุกสรรพสิ่ง ให้ได้ให้ซาบซึ้งจากหัวใจเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขามีบุญคุณกับเรานะคะและขอบคุณทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาหาเรา เพราะทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ที่เข้ามา เขาทำให้เราเติบโตเขาทำให้เรามีประสบการณ์เขาทำให้เราเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นเขาทำให้เรารู้ เขาทำให้เรามีประสบการณ์ในชีวิต เขาทำให้เราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ถ้าใจคุณอนุญาตถ้าใจคุณไม่อยู่กับมัน ถ้าใจคุณอยากที่จะสำเร็จจริงๆคุณหลุดออกมาจากตรงนั้นหลุดออกมาจากปมในใจหลุดออกมาจากความเศร้าหลุดออกมาจากความเครียดหลุดออกมาจากการโมโหโกรธโกธา โมโหให้เพื่อนโมโหให้สามีโมโหให้คนรอบข้างไม่ได้ดั่งใจทุกสรรพสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจ เรานะคะอย่าทำตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลก ใครที่ไม่ใช่คุณก็แค่ตัดออกไปนะคะใครที่ลบสุดๆเกินจะเยียวยาคุณก็แค่ตัดออกไป ตัดออกไปให้หมดการที่คิดลบการที่เป็นเจอใครที่คิดลบหรือใครคนนั้นเราลองคบดูแล้วมันไม่ใช่ มันเสียเวลาเปล่า เพราะเราให้สุดใจแล้วใครที่ไม่ใช่ก็ตัดออกไป เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ก้าวไปต่อโดยที่เราไม่ไปยึดติดกับตรงนั้นสิ่งที่มันไม่ได้มีค่าไม่ได้มีประโยชน์ที่จะมาช่วยเสริมพลังของเรา ถ้าอะไรที่มันทำให้เราพลังถดถอยคุณจะต้องลดมันออกไปให้ได้ดังนั้นคือไปต่อเสมอและให้ค่าพลังงานกับการขอบคุณเพื่อซาบซึ้งทุกสรรพสิ่งนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณการเงินการงานขอบคุณอนาคตล่วงหน้า เพราะอะไรเพราะขอบคุณเท่ากับได้รับนะคะขอบคุณเท่ากับได้รับขอบคุณไปล่วงหน้าเลยขอบคุณการเงินการงานของฉันนะ ยิ่งฉันแบ่งปันให้คุณค่ากับผู้คนมากเท่าไหร่เงินทองยิ่งหลั่งไหลถาโถมมาหาฉันขอบคุณบ้านเดี่ยวของฉันนะขอบคุณรถของฉันขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่นของฉันขอบคุณกัลยาณมิตรดีๆมากมายขอบคุณทีมงานของฉัน สวัสดีคุณแรบบิทค่ะ วันนี้มีแต่มหาเศรษฐีนะคะ ขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่นของฉันขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะ ขอบคุณอย่างซาบซึ้งจริงใจนะคะ คนที่ไม่ใช่ตัดออกไปอย่าเสียเวลากับชีวิตเพราะเรา อยากที่จะสำเร็จถ้าเราอยากที่จะสำเร็จอะไรที่มันเสียเวลาอะไรที่มันลดค่าพลังงานของเราอะไรที่มันไม่เห็นคุณค่าอะไรที่มันไม่คู่ควรกับเราเราจะต้องตัดมันออกไปค่ะ นะคะ เพราะพ่อจักรวาลเขาชอบคนที่นะคะ เอาจริงจริงๆและสำนึกรู้คุณจริงๆไม่ใช่คนที่เหลาะแหละโลเล ใจจะเอาหรือไม่เอาใจจะลบเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกอันนั้นพ่อจักรวาลไม่ปลื้มนะคะพ่อจักรวาลจะปลื้มคนที่จริงจังและจริงใจและ เอาจริงและขอบคุณซาบซึ้งยิ้มร่าเริงเบิกบานทุกสรรพสิ่งได้อยู่แล้วดังนั้นคือโคตรง่ายโคตรสบายนะคะทุกคนค่ะ ประคองหัวใจของเราให้อยู่ในแดนบวกๆปิติสุขขอบคุณซาบซึ้งอยู่ตลอดเวลา เท่านี้คุณก็สำเร็จได้แล้วค่ะทุกคน คีย์มันไม่ยากนะที่จริงมันไม่ยากแต่ว่าบางทีเราจะทำมันหรือเปล่าแค่นั้นขอบคุณให้ครบ17อย่างในแต่ละอย่าง ขอบคุณการเงินให้ครบ17อย่างการเงินการงานสุขภาพร่างกาย การเงินการงานคนรักความสุขสุขภาพการคืนสู่สังคม ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง เฉพาะเจาะจงให้ครบ17อย่างในเวลา21วันแล้วคุณคอยดูว่าผลลัพธ์ใหญ่จะเข้ามาขนาดไหนนะคะถ้าคุณเอาจริงนะถ้าคุณเอาจริงถ้าคุณอยากจะสำเร็จจริงๆใครที่บุญเสมอก็ได้เจอกันคลื่นเดียวกันจะได้เจอกันอยู่แล้วเพราะครูเพอรี่นะคะ คือเรานะคะ เราจากคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรเลย เราจากคนที่ไม่ได้เป็นคนที่เชื่อยากเรายังสามารถที่จะเปลี่ยนได้ดังนั้นคือใครที่ได้มาเจอครูเพอรี่คุณก็จะเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันบอกได้เลยว่ามันง่ายมากอยู่ที่ว่าเราจะเอาจริงกับมันไหมอยู่ที่ว่าเราจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมยอมที่จะมาขอบคุณซาบซึ้งสำนึกรู้คุณกับทุกสรรพสิ่ง เฉพาะเจาะจง17อย่าง21วันขึ้นไปนะคะ การเงินการงานความรักความสุขทุกสรรพสิ่งที่เราอยากได้เราจะต้องขอบคุณเฉพาะเจาะจงไปเลย17อย่างนะคะ ประคับประคองหัวใจของเราให้อยู่แต่ในแดนบวกๆไม่ไปสนใจกับเรื่องราวใดๆขอบคุณทุกเหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามานะคะ เพราะเราเสกสร้างได้อยู่แล้วนะคะเริ่มต้นที่การขอบคุณนะคะ เริ่มต้นที่การขอบคุณแล้วคุณผลลัพธ์ที่ได้มันจะมากมายมหาศาลอย่างที่คุณเองก็ ยังงงๆซะด้วยซ้ำอย่างครูเพอรี่เองนะคะ ซึ่งพอเราได้อยู่ในแดนบวกบวกปุ๊บอะ ทุกคน หลายๆสิ่งมันเข้ามาแล้วแบบโอ้โหมันปาฏิหาริย์นะจริงๆนะคะถ้าคุณวันนี้ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหันมาขอบคุณทุกสรรพสิ่งให้มันครบ17อย่าง ขอบคุณอยู่ในแดนบวกๆนะคะไม่เอาเรื่องราวใดๆมา ใส่สมองเรานะคะไม่เอาเรื่องราวใดๆ มาแบบทำให้ตัวเองแบบปวดหัวนะคะเราขอบคุณอยู่แต่ในแดนปิติสุขของเราให้ครบ17อย่างในแต่ละวันใส่ที่ขึ้นดีๆขึ้นพลังงานบวกๆเข้าไปแล้วเราจะเจอปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะทุกคนค่ะปาฏิหาริย์ในชีวิตผลลัพธ์ใหญ่จะมาหาคุณแน่นอนถ้าคุณเริ่มต้นขอบคุณตั้งแต่วันนี้ให้ครบ21วันเอาจริงกับชีวิตสักครั้งถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่นะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เหมือนไอดอลของเรา วันนี้ลุกขึ้นต้องลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังแล้วนะคะ เราจะปล่อยปละละเลยและแบบ ให้มันผ่านไปวันๆมันก็เสียเวลาเปล่าเพราะการเวลามันไม่รอใครนะคะการเวลามันไปเร็วมากครอบครัวเขาเราเขาจะรอเราได้ไหมลูกเต้าคนรักจะรอคุณได้ไหมวันนี้จะต้องลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังแล้วค่ะใครเจอครูพอลี่โชคดีหนักมากวันนี้ลุกขึ้นมาขอบคุณทุกสรรพสิ่งอย่างซาบซึ้งจากหัวใจกันนะคะแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่ที่โคตรยิ่งใหญ่และมหาศาลโคตรง่ายโคตรสบายวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ